จาก part ที่แล้วนะครับผม yuto ก็สามารถทำประวัติศาสตร์ได้สำเร็จนะครับผมโดยกลายเป็นผู้รักษาประตูคนแรกในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่ยิงประตูแฮตทริกได้สำเร็จและทำได้ถึง 2 นัดติดต่อกันด้วยนะครับผมนี่ก็เท่ากับว่า yuto เนี่ยเดินตามรอยเท้าทางด้านของคุณพ่อยูตะได้สำเร็จไปก้าวหนึ่งแล้วนะครับผมที่เหลือคือต้องการพาทางด้านของ inter miami คว้าแชมป์ให้ได้สำเร็จนะครับมารู้กันดีกว่าครับผมว่าในวันนี้จะมีอะไรรอท้าทาย yuto หรือ yuto จะทำเซอร์ไพรส์ให้อีก ไปรับชมกันเลยครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมออนไลน์มากมาย เราขอแนะนำ Over Top Up นะครับผมสำหรับสาวก FC 24 นะผมบอกได้เลยว่าเติมเกมกับที่นี่นั้นปลอดภัยรวดเร็วและแอดมินบริการดีนะครับนอกจากนี้นั้นเขายังมีทางด้านของแคมเปญพิเศษนะผมฟาดแข้งในทุกรูปแบบนะผมมีส่วนลดต่างๆ มากมายครับผม หากสนใจลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปเลยครับผม โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U ครับผม และวันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์ Attack on Keeper กันใน part ที่ 7 กับทางด้านของเจ้าหนูคนเดิมครับผมยูดิวะ yuto นะครับผมสุดยอดประตูตัวรุกแห่ง Major League Soccer และทีม inter miami นะครับ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงจาก part ที่แล้วนะครับผมนะให้ตอนนี้ยูดิวะ yuto เนี่ยขึ้นนำดาวซัลโวสูงสุดของ Major League Soccer ไปแล้วด้วย 15 ประตูจากการลงเล่น 17 นัดนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยคืออย่าลืมว่าน้องเป็นผู้รักษาประตูนะครับ <laughs> ขึ้นนำรูดิอาสของ Seattle Sounders รวมไปถึงหลุยส์โซเรสจากทีมเราด้วยนะโซเรสหยุดอยู่ที่ 12 ประตูนะครับ นอกจากนั้นแล้วเขาไม่ได้ยิงอย่างเดียวแต่เขายังจ่ายด้วยนะครับผมแอสซิสต์สูงสุดในทีมก็ยังเป็นยูดิวะ yuto นะครับที่ 10 แอสซิสต์จาก 17 เกม และท้ายที่สุดแล้วนะครับผมเขาไม่เคยลืมว่าตัวเองนั้นคือรากเหง้าเป็นอะไรนะครับผมเขายังเก็บ clean sheet ได้มากที่สุดนะครับผม 9 clean sheet จาก 17 เกมที่ลงเล่นนะครับ แต่ก็หลังๆเริ่มเสียประตูเยอะเหมือนกันแล้วนะ เฮ้ย บ้าเอ้ย ตอนนี้เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ยูก็ยังไม่กล้าพูดว่ามันครึ่งฤดูกาลหรือยังนะครับ คือยูเห็นสีส้มๆด้านหน้านี้ไหมครับ เดาว่านี่จะเป็น 7 ทีมที่มันจะต้องไปเล่นเพลย์ออฟแบบทางด้านของ NBA แน่ ๆ เลยว่ะ ตอนนี้เราก็นำเป็นจ่าฝูงของฝั่งตะวันออกเลยนะฮะ โดยชนะไป 16 เสมอ 1 เกมนะครับผมเก็บไปทั้งหมด 49 คะแนนอันดับเนี่ยเยอะกว่าอันดับ 2 อย่างซินซินนาติอยู่ถึง 20 แต้มนะ ถึงแม้ว่าจะเล่นมากกว่าอยู่ 1 นัดก็ตามนะครับ และสำหรับนัดแรกในวันนี้นะครับผมทางด้าน inter miami จะเปิดรังเชสสเตเดียมเจอกับทางด้านของเซนต์ลุยส์นะครับผม ไม่การรอช้าไปดูเกมแรกกันเลยดีกว่าครับผม Let's go สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรานำผู้ชมที่สนามเชสสเตเดียมนะครับ มาดูเกมเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ระหว่าง inter miami นะครับผมจะเจอกับทางด้านของเซนต์ลุยส์นะ เกมจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับ จาก part ที่แล้วแฮตทริกติดกัน 2 นัดไป part นี้มามันก็ต้องเล่นเกมรุกเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับประตู ตัวรุกอย่าง
Well, thanks, Derek, as always.
yuto นะฮะ
The scene is set, two good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
โอ้แล้วพี่ห ลุยลงมาต่ำ กว่าเราแบบนี้ มองลำบากจังเลยหลุยส์โซ เรส
Has all the ingredients for a really exciting game.
ยกบอลมา ให้แมทเทียสโรฮาร์ตโรฮาร์ตต่อเนื่องมาสวยเลยครับ yuto กำลังมั่นใจพลิกลูกนี้เข้าซ้ายยิงติดบล็อกครับผมบอลยังอยู่ที่ตัวบอลอยู่ที่ตัวยังไงจิ้มเอ้ยหมดโอกาสไปอีกแล้วบ้าจริงเชียวยิงไปติดบล็อกนะ เหมือนเพื่อนจะแย่บอลกลับมาได้ด้วยนะ yuto
Well, the wingers will be key here.
พลิกได้โอ้โหโดน
They have to choose the right time to give width and the right time to come infield to support the centre forward.
เสียบและ ฟาวก่อนเลย ครับโอ้โห นี่ฮะบนกับผู้ตัดสินเลยเอ้ยผมไม่ ได้ฟาวนะ
If they can do that, they're a potent front three, no doubt about that.
ในกฎมันเตะ ประตูได้ไม่ใช่เหรอ กฎมันแม่มึงสิเตะประตูได้ โอ้โหดูลูกนี้เข้าฮะชงชางมากๆ
Well, the referee electing not to show him the yellow movement.
ไม่โดนใบเหลืองบ้าจริง วิเซนลุยสหลุดมาบ้างฮะทอริสันคืนบอลกลับหลังมาที่รีด รีดคืนกลับมาทอริสันโดนจิ้มโดยเชโลสวยครับผมเกมสวนกลับของ inter miami นะฮะมา แมทเทียสโรฮัสให้มาหลุยส์โซเรสพี่หลุยมาถึง yuto ล็อกลูกนี้โอ้โหมันดักได้อีกแล้ว นานี้ หลุดยากหลุดเย็นแต่ว่าต้องซอยตีนกลับก่อนนะครับจังหวะนี้เฮ้ย มาดิบลอม let them come let them in เรายิงไม่ได้ก็ให้มันหลุดมากูจะได้เรตติ้งเยอะขึ้นหน่อยเอาละลูกนี้ยิงลูกนี้ติดเซฟครับผมทางด้านของ ALM โอ้โหเซฟไว้ได้สวยมากครับผมทางด้าน yuto คุง และจะขึ้นไปเล่นเกมสวนกลับอีกรอบหนึ่งแล้วโซเรสออกมาที่แมทเทียสโรฮัส
Well, I still don't know how he kept that out, Derek.
ไม่มีหรอกครับเกม รงเกมรับ
It's a fantastic save to keep it all square.
สวน กลับอย่างเดียว yuto ไปไม่ได้คืนกลับมาโรฮัสก่อน
Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising.
โรฮัสให้มา yuto yuto โดนอีกแล้วเอาไอ้โลเว่นนะคน
And it's a really poor challenge.
เดิมเลย
Now, what's the referee going to do about it?
จังหวะนี้ผู้ ตัดสินแจก เหลืองเลยครับเพราะว่าถือ ว่าการเตือนครั้งที่แล้วเป็นครั้งสุดท้าย
But I think he knew that was coming.
แล้วนะฮะ
Yellow card it is.
Well, that was always going to happen.
แมทเทียสโรฮาสต้องเดินไปถามเลยฮะไอ้
He needs to control himself now, otherwise it could get worse.
แกมีปัญหาอะไรกับผู้ รักษาประตูของฉัน เหรอ ฉันไม่ชอบประตูตัวรุกอะแค่นั้นเองอะมีปัญหาอะไรป่ะ ฟรีคิกของพี่หลุยโอ้โห
Well, sadly, you've got to say it all went horribly wrong for him.
ยิงแบบ ไม่ได้ลุ้นอะไร เลยครับ โอ้ซูเรสแก่ไปเยอะจริง
Well, he back.
เซอร์จีบุสเกส ให้มาที่เดียโกโกเมสซูเรส
Now with Gomez. Sergio Busquets.
เซอร์จิโอบุสเกสมาถึง yuto พยายามจะ
Oh, the keeper might pay the...
และผู้ตัดสินก็ เป่าจบการแข่งขันในครึ่ง
And so it is, the first half story has been written.
เวลาแรกไปก่อนเลยนะ ครับผมยังทำอะไรกันไม่ได้นะฮะระหว่าง inter miami เจ้าบ้านกับเซนต์ลุยส์นะต้องถือว่าวันนี้ yuto ฟอร์มใช้ได้นะฮะเซฟไปแล้วแต่ว่าเรายังเลี้ยงไม่ผ่านเลยอ่ะเดี๋ยวดูในครึ่งหลังอะ ครึ่งหลัง เป็นเซนต์ลุยส์มาก่อนนะ
Showing real patience. Can they forge ahead?
อาลิม โลเว่นโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยนะ
And teammates
เอิร์มวิหลุดมาโอ้โหออกมาบล็อกไว้ได้ก่อนนะเกือบโดนนะ
Top-class goalkeeping.
โซเรส เฮ้ยต้อง ระวังนะเซนต์ห
Now, maybe room here for the counter-attack.
ลุยส์มันเริ่มจะบุกได้บ่อยเหมือนกัน แทงต่อมาโรฮาร์ดให้ไปเลยเฟเดริโกเรดอนโดหลุดแล้วนะเนี่ยเรดอนโดเอายังไงเรดอนโอ้ย เลย บางทีก็เบื่อเพื่อนเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยแหละเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเติมนะฮะเพราะเพื่อนมันเล่นกันไม่ได้ไง ซัวเรสยังไงพี่หลุย โอ้คืนกับหลังอีกแล้วพี่หลุยครับเรนอนโดให้มา yuto โอ้บอลกลับไปที่หลุยไม่ดีเลยฮะเอาแต่ว่าได้แย่งมาได้ฮะซัวเรสให้มาที่โรเบิร์ตเทเลอร์โอ้ยิงมาโอ้แล้วผู้สาวตัวเบอร์กี้ ไอเทียทีโซเรสให้มาหลุดแล้วครับผมที่โรคัสกลับมาโซเรสเรดอนโดเล่นกับโอ้โหมึงเล่นกันอยู่อย่างนั้นนะสองตัวดักได้อยู่ดักได้อยู่เรดอนโดยังไงให้มาเอามาโถชนกันเองอีกมาโถ หน้านี้ ขอบอล yuto ฝากก่อนนะที่เฟเร่ ให้มาเดโกโกเมสมาถึงโซเลสแทงต่อทะลุเขาจะเอาละหลุดมาลูกนี้จริงแล้วก็ไอ้เปรตเอ้ย โอ้ยกว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับนานมากเลยหลุยส์โซเรสจะถูกถอดออกนะส่งเป็นทางด้านของลิโอเนลเมสซี่ลงมาเล่นแทนนะฮะ แต่เวลามันเหลือแค่9นาทีไงโอ้แล้วหลุดมาอีกจังหวะนี้โดนโอ้โหสุดยอดอะ super save ได้ยอดเยี่ยมมากช่วยทีมเอาไว้ได้เลยนะฮะ yuto เมื่อกี้ ไม่งั้นแพ้แล้วครับโอ้โหเซฟจังหวะเมื่อกี้สำคัญและจะเป็นเกมสวนกลับรอบสุดท้าย yuto ออกซ้ายสุดมาที่โรเบิร์ตเทเลอร์ให้มาลิโอเนลเมสซี่โอ้โดนเตะจานเฮ้ยจานไม่เป่าเหรอ โอ้ เมสซี่โดนเตะครับเมื่อกี้ และเอาบอลกลับมาเล่นได้ไหมได้อยู่ครับเดี๋ยวโกเมสหยอดบอลมาโขกลูกนี้จบเลย จบเลยครับผมโอ้โหเราเจาะเขาไม่ได้จริงๆอะสุดท้ายเสมอกันไป0-0นะครับจริงๆถามว่าแย่ไหมกับ inter miami ก็ไม่ได้แย่หรอกครับแต่ว่าทุกนัดเราก็อยากจะได้ชัยชนะแหละ วันนี้โอกาสดีสุดของ yuto คือจังหวะที่หลุดขึ้นมาแล้วยิงนะแต่ว่าอาจจะเป็นเท้าขวาแล้วยิงออกไปแต่ถ้าเรื่องการเซฟอะโอ้โหไอตอนท้ายเกมนี่ถ้าเราไม่เซฟเนี่ยแพ้เลยนะครับโอ้โหบ้าจริง เรตติ้งวันนี้ก็ใช้ได้นะฮะนี่ไงได้แท่งหันสามาด้วยนะ 8.2 อ่ะคือถ้าเราไม่เซฟเนี่ยทีมแพ้ไปแล้วนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกครับน้องมันอยากชนะไม่ได้อยากจะมาเสมอ เอาละครับพักจากเกมลีกกันบ้างนะฮะเราจะมาอยู่กันในฟุตบอลถ้วย US Open Cup นะครับผมในรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วนะ Quarter Final นะครับผมทีมที่แข่งกันไปแล้วก็จะมีฟิลาเดลเฟียนะครับผมแพ้ให้กับทางด้านของ Sporting ไป 3-2 Real Salt Lake เอาชนะ Sounders ไปได้ 3-0 นะฮะ inter miami จะเจอกับโอ้โหชื่อมึงอ่าน SJ Earthquake ครับแม่งชื่ออ่านโคตรยากเลยตอนแรกแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเซนต์หลุยส์นะครับผมที่เราเพิ่งเสมอไปเจอกับแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราพักจากเกม Major League Soccer มาดูเป็นศึก US Open Cup ของประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ inter miami วันนี้เจอกับ San Jose Earthquake นะครับมาเตรียมดูความมัน ซานโฮเซ่ก็ต้องบอกว่าอันดับเขาค่อนข้างจะดีมากๆเลยในฝั่งของตะวันตกนะ เอา ดับบอลได้แล้วไปครับผมมา เกมนี้น่าจะมีการเล่นเกมรุกที่มันทั้งสองทีมนะฮะเดียโกโกเมส เฟเดริโก เรนันโด เรนันโดแทงต่อ เอาหลุดเลยยิงลูกนี้ เอาเรียบร้อยครับผม โอ้โห ยิงไม่ได้นัดที่แล้ววันนี้กลับมายิงแล้วนะผมสำหรับยูดิวะ yuto นะฮะ ดาวซันโวสูงสุดของ inter miami ในซีซั่นนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าดาวยิงสูงสุดจะเป็นผู้รักษาประตูอะ บาดิสโม บัสซัมอารามี ให้มาที่ยูเอล แทงทะลุเข้าช่องมาดิแน่จริงยิงเสาแรกไม่ยอมครับ ถ้าไม่ใช่ลูกโมงเนี่ย ผมพอจะอ่านวิธีการยิงได้เกือบหมดแล้วนะ เรื่องการบิดเท้าบิดอะไรยกเว้นต้องเป็นแบบรูปแบบสุดๆสุดชีวิตสุดเขตจริงๆ ถึงจะรับไม่ได้อะ เพราะว่าค่าพลังของ yuto มันก็สุดตีนไปแล้วในตอนนี้ อู้แต่ว่าซานโฮเซ่เอิร์ธเควนี่สมชื่อเอิร์ธเควนะเขาบุกพับอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยเอสปิโนซาทอมสัน ทอมสันม้วน ม้วนต่อส้นกลับมาที่คิคาโนวิช เอสปิโนซา ให้มายูเอลโอ้โหหลุดเพื่อนก็เห็นอยู่ว่ามันหลุดโอ้โห super save อีกแล้วครับผม เป็นไงฮะหลายหลายคนที่อยากดูการเซฟอ่ะน่าจะถูกใจนะครับผมนี่เซฟสวยๆไปหลายทีนะ part นี้เราเซฟเยอะเหมือนกันเนี่ย corner kick เปิดมาโขกทิ้งออกไป อย่าพ้นขีดอันตรายนะครับผม วิลสัน วิลสันล็อกลูกนี้จะยิงโดนทางด้านของคริสตอฟแย่งไปจากเท้าเลยนะฮะ และจะเป็นเกมสวนกลับของ inter miami อีกแล้วนะโรคาส เรดอนโด ให้กับมาเชโล เอาเชโล ทำไมมึงคืนบอลอย่างนี้วะเนี่ย ซอยตีนกลับ ซอยตีนกลับครับ อย่าให้มันได้ยิง อูหลุดมาแล้วน่ากลัว ทอมสัน ยังมีผู้เล่นของ inter miami ไปก่อกวนอยู่นะ เราต้องเอามาช่วยหน่อยคริสตอฟ แย่งไม่ได้ด้วยฮะ คิคาโนวิช ให้มาที่บาดิสโม บาดิสโมแทงทะลุโอ้โหไม่ไหวแล้วว่ะ โดนจนได้ครับผม เออแต่ว่าเดี๋ยวนะ โอ้ล้ำหน้าครับผมล้ำหน้าอ้าวยังไม่โดนยังไม่โดน <laughs> โอ้โหผู้ตัดสินช่วยไว้ครับ จังหวะนี้ทางด้านของคิคาโนวิชน่าจะเลี้ยงบอลนานไปนิดนึงอะ ล้ำเกือกนิดเดียวเท่านั้นนะเกือบตายอยู่เหมือนกัน โอ้แล้วดูฮะเอิร์ธเควก ลึกมาเรื่อยๆเลยอะ ทอมสัน ทอมสันให้มาตรงกลางที่ยูเอลยูเอลมาถึงเฮอร์นั้นยิงก็ติดเซฟทางด้านของ yuto อีกแล้วครับ เหนียวจัดๆเนี่ยวันนี้เราเซฟได้ด้วย ยิงก็ได้อีกเรตติ้งนี้ขึ้นไป 9.1 9.2 แล้วนะฮะ สวยเดี๋ยวได้ไหมโอเค จังหวะนี้ไปครับผม เดียโก้โกเมส โกเมส แทงทะลุต่อมาที่หลุยส์ซูเรส ซัวเรสคืนกลับมา yuto โอ้โห คืนมา และผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยนะผมที่เชสสเตเดียมนะ inter miami นำทางด้านซานโฮเซเอิร์ธเควกอยู่1-0จากประตูโทนของยูดิวะ yuto นะครับ ครึ่งหลังมาดูกันต่อนะฮะโซเรสหลุดมาแทงเทเลอร์โกเมส เดียโกโกเมสให้กลับมาเทเลอร์คือกลับมา yuto ให้มาที่ซัวเรสกับตัวยิงติดบล็อกนะฮะ และจะขอเข้ามากดดันกดดันมันกดดันกดดันอีกโอ้โหกดดันไม่ได้ว่ะกูรีบกลับประตูก่อนดีกว่า
And the emphasis is on creativity.
เอ็มบิซิซี่บาดิซิ
It's a weighted pass.
โม อุทะลุหลุดมาอีกแล้วคิคาโนวิชคิคาโนช้าครับผมอาจจะเข้าเท้าซ้ายข้ามไม่ถนัดนะ
He's blocked it. Both managers deciding this is the time to change things around.
และจะมีการ เปลี่ยนตัวแล้วนะครับผมเลียเนลเมสซี่วันนี้ จะลงมาเล่นแทนเฟ
Both teams
เดริโกเรดอนโดนะฮะ
going to the bench.
น่าสนใจเพราะว่าในสนามวันนี้จะมีทั้งเมสซี่และหลุยส์ซูเรสฮะ corner kick เปิดมาลูกนี้
Who can they pick out?
คว้าเอาไว้อยู่
And a corner like that, every goalkeeper's dream, really.
มือเลยฮะ สุดยอดมาก yuto คุง เนี่ยแหละเรากลายเป็นแก่นแท้ของทีมไปแล้วนะจากการที่สวมปลอกกับแขนกับทันทีแบบงงๆโรคาส
Let us just point you in the direction of Major League Soccer action live on EA TV.
ให้มาที่เชลโล โซเลส มาถึงที่ยูโตะ ยูโตะ ออกมาที่เดียโกโก
It's the San Jose Earthquakes, and they face FC Cincinnati.
เมส โกเมสยังไงคืน โอ้โหพี่ไม่คืนจังหวะแรก ไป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  ไปไปไป
Well, there's a really stylish piece of running.
ดึงจังหวะกลับให้มาที่แอนดรูโรเบิร์ตเทเลอร์ผู้ผิดฮะ
And playing it back.
ลุยส์โซเรสโกเมสยิงติดบล็อกเมสซี่โอ้โหยิง ไปติดเซฟ
Really had to make that save to give them a chance.
เฉย เลยครับมันเซฟเมสซี่ได้ยังไงวะเนี่
Well, great save, but now they have to create a chance of their own.
ย และจะมีการเปลี่ยน ตัวนะฮะเบียร์ ซันจะลงมาเล่น แทนทางด้านของทอมสันนะครับ
Not long left now.
อ้าวเพื่อนดัก สวยครับโกเมสเมสซี่
Well, with 5 minutes remaining and just one goal between them,
โกเมสแทงทะลุเข้าช่องมาแอนดรูโรเบิร์ตเทเลอร์ก็เรียบร้อยไปเลยครับ
still And that might be the goal that clinches
พากชื่อมึง ผิดตลอดเลยชื่อโรเบิร์ตเทเลอร์นะฮะคนนี้
Now, surely.
นี่คือคนที่ทำแฮตทริกได้คนแรกใน ฤดูกาลนี้ของ inter miami นะฮะแล้ววันนี้เขากลับมายิงประตูได้อีกแล้วด้วยฮะ
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
ต้องชมคนจ่ายด้วย ครับนี่ฮะ จ่ายหลุดออกมาเลยฮะ
And then what a strike.
ก่อนจะซัดด้วย ซ้าย
That's it with such ferocity.
ถึงจะเป็นข้ามมาถนัดแต่ก็ดีพอที่จะ
Certainly no stopping that. That's a great goal.
เสียบมุมเข้าประตูไปครับผมเป็นการปิดฉากเลยนะ
Well, he looks really pleased, doesn't he?
2-0 แน่นอนในเกมนี้ฮะ แล้วผู้ ตัดสินก็เป่าจบการ
There's the final whistle. The home fans are jubilant.
แข่งขันที่เรียบร้อยนะฮะ
They are going through.
วันนี้ inter miami ก็เปิด บังนะครับผม
Well, going forward, that was an impressive display.
เอาชนะทางด้านของซานโฮ เซ่เอิร์ธเควกไปได้
They played with good width, they looked to get the ball forward early, and there were some outstanding individual performances.
2-0 นะครับ ผม จากประตูของยูดิวะ yuto ในช่วงครึ่ง แรกนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วย
They are certainly going to the next round full of confidence.
โรเบิร์ตเทเลอร์ในครึ่งเวลาหลังนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าศูนย์หน้ายิงไม่ได้ไม่เป็นไรครับผู้รักษาประตูขึ้นมายิงด้วยตัวเองเลยละกันนี่ตบมือกับแฟนบอลที่เข้ามาดูด้วยวันนี้อู้เรตติ้ง 9.5 เลยไม่ธรรมดา เรตติ้งเราดีมากทำให้เราได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมอีกแล้วนะครับโซเรสแต่ว่าพี่ต้องเล่นดีกว่านี้หน่อยนะ part นี้พี่เงียบแบบเงียบเป็นเป่าสากเลยนะครับนี่ไงเราเริ่มได้ไอ้รางวัล แท่งหรรษานี่มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วโหแมตช์ล่าสุดที่เจอกับซานโฮเซ่เอิร์ธเควกนี่เราเป็นฮีโร่โอ้ยอูเซฟจนแขนหักเลยบ้าไปแล้วนะนี้ <laughs> oh my god และในวันนี้นะครับผม inter miami เนี่ยจะต้องเจอกับทางด้านของฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ดูเหมือนว่ามันทำภาพโปรโมทขนาดนี้ก็น่าจะเก่งใช่ไหมเดี๋ยวขอดูตารางคะแนนหน่อยสิ โอเค จะเป็นการเจอกันของอันดับ 1 และอันดับ 3 นะฮะก็ถือว่าฟิลาเดลเฟีย ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับผม โปสเตอร์เมื่อกี้ <laughs> ทำโปรโมทบอกว่าเมสซี่จะลง ไม่อะเมสซี่ลงนาที 60 ไอ้เปรตเอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ เราจะมาดูกันใน
The day is here.
ศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นัด
The match everyone has been talking about, and with good reason.
บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะฮะ
Two teams of strong pedigree, rich in talent, on the cusp of going head-to-head in a highly significant match.
inter miami นะผมที่อันดับ 1 จะเจอ กับฟิลาเดลเฟีย ทีมอันดับที่ 3 นะ ครับ มาดูกันเลยเกมเดือดแน่ๆฮะวันนี้
It's the Philadelphia Union versus Inter Miami.
โอเคตักบอลได้ สวยมากครับเฟเร่ ให้มาที่
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
yuto yuto อุ้ ยนี่มีเต้นเขาเรียกว่าเต้นฮิปฮอปเลยนิดนึงนะเมื่อ กี้สไลด์ เท้าและลูก นี้ yuto หลุดมาแล้วครับผมโอ้โห
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
โดนรุม เอ้ย ยังปั๊มบอลมาได้สุดยอดตีเหนียว ปันนี้เรียบร้อยไปเลยครับผมอีกแล้วครับผม กับทางด้านของเจ้าหนูประตูตัวรุกนี่เรียกชื่อผมหน่อยอะ แฟนๆฟิลาเดลเฟียบอกว่าเออมึงไม่ได้เล่นที่บ้านตัวเองนะ กูไม่ได้ ปลื้มหรอกนะ
Well, as you can see, what a good bit of play this is.
นี่ ถึง แม้ว่าจะส้นตีน
The build-up is excellent, 1- and 2-touch passing, clever movement, and a fairly simple finish.
นิดนึงนะครับแต่ ว่าโอ้โห ดูฮะการปั๊มบอลลูกนี้
Great team goal.
มีผลเลยนะครับ แล้วทำให้ yuto เนี่ยจะเพิ่มประตูในการยิงตอนนี้เป็น 16 ประตูยังคงนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อยู่นะฮะ นี่ถ้าเรา สุดท้ายได้รองเท้าทองคำนี่สุดยอดเลย
Well, he can't control his delight.
เกรเซล โรเบิร์ตเทเลอร์โอ้โหเปิดมาลูกนี้สวยเลยนะฮะ
And a good-looking ball.
เรดอนโดให้มาซัวเรสโอ้โห วิถีบอลอย่างสวยแต่ว่าผู้รักษาประตูโดดตบออกไปได้ฮะบ้าจริง
Oh, a smart stop. So the corner played into the box.
ไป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 ขึ้นมากดดัน
Well, he did what he had to do defensively.
เฮ้ยเดี๋ยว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 กำลังลงกำลังลง ดักไว้ให้หน่อยครับ สวยครับเชโล เนกรีคืนกลับมา yuto นี่เล่นท่าสักนิด เชโลให้มาคริสตอฟโอ้โห ต่อหน้าต่อตาฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง มึงเอาใบเหลืองไปเลยครับทางด้านของ ดานิเอลกาสแดกนะฮะ
Well, deemed to have been a cautionable offence. Well, no question about it.
โอ้ เสียบแบบ
He deserved his booking there.
ไม่มี พิธีรีตรองไม่คิดอะไรเลยครับ ดูดิโอ้โหขาไม่หักก็บุญแล้วฮะโดนไปมึง
Mikael Uhre.
หลุดมาไหมอูเร่ ให้มาที่แว็กเนอร์
It looks promising.
ยิงเองเอ้ยเปิดมาเปิดกูเกลียดโอ้โหน่ากลัวฮะ
Well, he took care of it defensively.
ไอจังหวะเปิดเนี่ยมองไม่ทันไม่ใช่อะไร เนกรีขึ้นได้ไหมขึ้นเกมกันได้ไหมเทเลอร์เกรเซลแทงต่อมาที่หลุยส์โซเรสไปครับพี่หลุยไปดิ
Taylor. Suarez. Well, this looks really productive.
พี่หลุยไป โอ้โห
What can they do from this position?
คือให้มาผมอากาศจะให้กลับไปที่โร เบิร์ตเทเลอร์นะฮะแต่ว่าให้เอ้ยได้แล้วโซเรสให้มาที่เกรเซลยิงก็ไม่ทันครับผมติดบล็อก
Well, gifting away possession.
มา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  โถมบุกโถมบุกทีมเราเหมือนจะบุกได้เปรียบนะเนี่ย
They need to get tighter. Crossing opportunity.
เปิดมาลูกนี้ไม่ได้ลุ้นอะไร
Well, capable of a better clearance than that.
เลยเอายังได้อยู่ที่ เชโลครับ ให้มา yuto ไม่ไปเองเรดอนโด yuto อีกแล้ว yuto ฝาก ซ้ายยิงโดยซูเรก็ติดบล็อกครับผม
And a chance full of promise. Tremendous block.
กดดันกดดันมันกดดันมันกดดันมันโอ้โหกดดันช้ากันเกิน ซัวเรส ซ้ายไป ที่โร เบิร์ตเทเลอร์
Attacking with vigor.
โรเบิร์ตเทเลอร์ตะลุยขึ้นมาเองครับผมเทเลอร์ขอบอลแล้วโอ้ขอบอลพี่ไม่เชื่อใจผมมาก
And a good take under duress there.
โอ้พี่เล่นเปิด หนีเลยอะ และผู้ตัดสินก็ เป่าจบการแข่งขันใน
And so it is, the first half story has been written.
ครึ่งเวลาแรกไปเลย นะครับผม ที่ฟิลาเดลเฟียนะฮะทางด้านของเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟียเนี่ยตามหลัง inter miami อยู่1-0 จากประตูโทนของยูดิวะ yuto เลยนะฮะตั้งแต่ต้นเกมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับ
Two entertaining teams in a great stadium.
มาแล้วกาสเด็กให้มาที่แฟลช
He's very adept at protecting the ball
ให้กลับมาอูเร่ยิงติดบล็อกอยู่ครับผมเคลียร์ทิ้งโดยเรนัลโด
and did just enough defensively.
และเหมือนจะได้สวนใช่ไหมอ่ะผมไม่ค่อยกล้าขึ้นอ่ะถ้าไม่ได้สวนเนี่ยเสียวโด
Matias Rojas.
นกลับมาเรนัลโดให้มาโอ้ yuto เสียบอลอีกแล้วชิบหายแล้วครับผมมีตัวเบรกให้หน่อยมีตัวเบรกให้หน่อย โอเคเราวิ่งกลับตำแหน่งอยู่
Bezo.
มั่นใจก็ยิง ไม่ยิงแปลว่าไม่มั่นใจเอามาแล้วฮะอูเ ร่มาถึงที่ไบ
Well, patient passing could be the key to bringing themselves level.
โซ เสียบอลไหม เสียครับ yuto ค่อยๆเล่นก่อนนะคริสตอฟ เชโลออกไปด้านหน้าดิให้ที่โรฮาร์ดอะ เชโล นั่นแหละ
Matias Rojas.
แมเทโรฮาส
Suarez.
โซเรสมาถึง yuto กลับมาโซเรสอะ
Rojas with it.
โรฮาสรอก่อน เรดอนโดโซเรส
Another MLS game for you to look forward to live on EA TV.
yuto กลับมาทาง ขวาที่โร ฮาส แมเทโร ฮาส
It's Inter Miami against the Columbus Crew.
ให้มาที่เซอร์ชีบุสเกตโอ้ให้
That looks a really entertaining game.
ติดขออีกที
Two good teams with two excellent coaches.
ยังได้อยู่ yuto ฝากเรดอน
I can't wait for that one to come round.
โดฮะ มาลูกนี้โอ้แทงหน้านี้ เชโล
Krivtsov.
คริสตอฟ โรฮาส เล่นชิงกับโซเรส
Well, we have 20 minutes left in this game.
ครับ โรฮาส โอเคสวยเลย
Pass after pass, keeping their opponents moving.
ฝากก่อนที่ เรนโดให้มาเกรเซลโอ้โหมุมนี้
And the keeper flings himself at the ball.
ควรจะเป็นประตูได้สักลูกแล้วนะฮะแต่ว่ามันยิงเบากันหรือไงไม่รู้
And the substitution will occur now.
และจะมีการเปลี่ยนตัวทั้งสองทีนะฮะเบโดย่าจะลงมาแทนแฟลกนะลิโอเนลเมสซี่ก็จะลงมาเล่นแทนหลุยส์โซเรสเหมือนกันนะครับ
Stylish piece of running.
เมสซี่ลงมาแบบนี้ผมอยากจะขึ้นไปบุกเยอะๆเลยเพราะว่า เรา รู้อยู่แล้วเมสซี่เขาเล่นส่งบอลดีนะฮะจังหวะนี้ดักมาได้สวย
Well, great defending. And using his strength to shield the ball.
และจะได้ สวนกลับสักรอบหนึ่งครับไป โรเบิร์ตเทเลอร์
10 minutes left for play.
ไปได้ไหมไปไม่ได้ส่งมาครับผมให้มา yuto ไปเอง yuto ไปเอง yuto โอ้ไม่น่าเลี้ยงเกินเลยอะขอโทษ บ้าจริงเชียวอุ้ยเมสซี่กดดันเมสซี่ไปกดดันโอ้โหเกือบ ได้ครับ
Well, it looked so promising, but a goal kick.
บอลเกือบ เข้าเหมือนกันนะ
Game, hasn't it? Chances at a premium, and you have to praise their defending in that regard.
มา น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วเหลืออยู่แค่2 นาทีเมสซี่ หลุดมาแล้วครับผม
Just got to see out the final few minutes.
ยิงลูกนี้โอ้โหติด
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
เซฟอีกฮะเจ้าเบรก กระโดดเซฟไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยอะ
They'll be looking.
แล้วผู้ตัดสินก็เป่า
And so the final whistle here.
จบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยเป็นอันว่า
The visitors come out on top, Stuart.
inter miami ก็สามารถบุกมาชนะ ฟิลาเดลเฟีย
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the 90 minutes, and they fully deserved their victory today.
ไปได้ 1-0 ครับผม จากสุดยอด ประตู จอมซาวัวของ พวกเขาอย่างยูดิวะ yuto นะฮะนี่มาก่อนกับเมสซี่เลยชีวิตของผมกับพี่ทำไมเราถึงได้เป็นฟ้าดินแยกเราเท่าไรก็ห่าง พบชาตินั้นเราทางกันไม่ได้ โคตรห่างกันเลยอู้นี้เรตติ้ง 8.6 ฮะและก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โลกของเรานั้นปลอดภัยต้องตอบคุณซูเปอร์ฮีโร่ yuto อีกแล้วนะครับ มึงไม่ต้องดีใจเลยครับพี่เรส ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับไอแนวรุกทั้งหมดของเราเนี่ย มึงเป็นทีมยังไงต้องให้ประตูขึ้นมายิงนะวะเนี่ย แล้ววันนี้เราก็ได้แท่งหรรษามาอีกแล้วนะครับ พร้อมทั้งภารกิจที่ผ่านทั้ง 3 อย่างเลยนะ match rating นะครับผม ไม่แพ้แล้วก็ไม่เสียประตูด้วยนะครับ <laughs> ก็เนี่ยแหละครับผมคือซีรีส์ประตูตัวรุกนะครับผมก็จะได้ลุ้นอะไรประมาณนี้เรื่อยๆนะ หากชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ก็น่าจะเกินครึ่งฤดูกาลและอีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจบพอดีทันภาค 25 ออกนะครับ ยังไงหากชอบก็เดี๋ยวมาเจอกันต่อใน part หน้าเสาร์นี้ลาไปก่อน ไปแล้วจ้า